กระผมอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาด สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทย จากจังหวัดมุกดาหารครับท่านประธาน พรรคเพื่อไทย เป็นคนช้ำประจำซอยครับ พรรคเพื่อไทย เป็นคนที่มันไม่ใช่ ทำอะไรก็ผิดครับ เคยโหวตให้เขาแท้ๆครับ ปีหกสองก็โหวตให้ คุณธนาธร ปีหกหกก็โหวตคุณพิธา
ท่านประธานครับ
สองรอบครับ
ท่านประธานครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับผมประท้วงครับ
ครับประท้วงเรื่องอะไรครับ
ท่านประธานผมพลดอนปริศนานันทกุลครับ
ครับ
ขอประท้วงผู้กำลังอภิปรายครับขณะนี้เราอยู่ในยติว่าจะให้เลื่อนหรือไม่ ท่านย้อนไปเรื่องโหวตเมื่อปีหกสอง หกสามแล้วก็เจ็บใจเพื่อนนะครับ
ครับ
ท่านประธานต้องวินิจฉัยครับ
ผมไม่ได้เจ็บใจครับผมชิลมากเลยครับผม
ครับ
แต่ว่าผมได้เวลาห้านาทีฮะ
เดี๋ยว ได้
ผมจะบริหารห้านาที
อาจจะผมจะ
หลักการพูดเนี่ยมันขึ้นต้นต้องโดนใจเนื้อในต้องคมชัดสรุปจบประทับใจแต่อย่าเกินห้านาทีครับผม
เอาเอา ครับ ครับก็แต่ว่าก็ต้องอยู่ในประเด็นในประเด็นว่า
กำลังมาแล้วครับท่านประธานครับกำลังมาแล้วครับ
ครับเชิญครับเชิญครับ
แต่ตะกี้ต้องทดเวลาให้ผมด้วยนะครับ
ครับเชิญครับ
เคยโหวตให้เขาแท้ๆครับ แต่ที่เราเนี่ยเขาไม่แม้แต่จะคิดว่าจะโหวตให้ครับไม่เป็นไรครับชีวิตต้องเดินต่อไป คนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองครับ ท่านประธานครับ พรรคเพื่อไทยเนี่ย เสนอโปรโมชั่นสุดท้ายครับ บอกว่าถ้าเลือกชัยเกษมเนี่ยยุบสภาทันทีเขาก็ไม่เชื่อนะฮะ บอกยุบทันทีเขาบอกไม่เชื่อครับ ทั้งที่คุณภูมิธรรมเนี่ย ยื่นเสนอยุบสภาไปแล้ว คนเห็นทั้งบ้านทั้งเมืองครับแต่มันยุบไม่ได้ ก็น่าจะทำให้เห็นว่าเอ๊ะเขาก็จะยุบจริง แต่ไม่เป็นไรแล้วครับ เรื่องที่ผมจะพูดเนี่ย ที่เพื่อนสมาชิกทักท้วงเนี่ยนะครับมีแน่นอนครับ แต่ผมจะขอพูดอีกเวอร์ชันที่ผมเป็นแฟนพรรคการเมืองบางพรรคครับ ท่านประธานที่เคารพครับ การเมืองยุคใหม่ต้องมีอยู่จริง การเมืองที่ยืนหลังตรง ต่อหน้าประชาชน ทุกสมการที่มีการคิด ต้องมีประชาชน อยู่ในทุกสมการ วันนี้ เวลายืนข้างเรา แต่ผมตั้งคำถามครับ ว่าสิ่งเหล่านั้น ยังคงเหลืออยู่หรือไม่ หรือแท้จริงแล้ว ท่านจะมีดีลปีศาจ จะมีโปรโมชั่นสี่เดือนสี่ เพื่อจะช่วยคนสี่สิบสี่คน จะมีโปรโมชั่นส่งคนในโควต้าคนนอกแต่เป็นพรรคพวกของใคร อันนี้ไม่ได้กล่าวหานะครับผมถามเพราะผมเป็นคนช่างสงสัยครับ แต่ผมจะเรียนว่า ท่านจะเป็น MOA หรือจะเป็น ที โอ เอ ไม่ต้องรอสี่เดือนครับ ดูกันต้องว่าใครโหวตให้เลื่อน ยติโหวตนายกขึ้นมาให้เร็วตัดหน้าวาระของประชาชนครับประชาชนต้องมาก่อนครับ นี่ผมอ่านกฎหมายรู้ดูกฎหมายเป็นครับ นี่เข้าเนื้อหาแล้วนะฮะเข้าเนื้อหาแล้วครับ ผมจะมาอภิปรายครับตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้าน จะมาพูดเรื่องพรบอสมครับ นี่ฮะอ่านทั้งคืนครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ ผมจะอภิปรายร่างพระราชบัญญัติการประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ อดิศรเพียงเกตกับคณะผู้เสนอเอกราชอุดมอำนวยสรันทิมสุวรรณ และอีกอันนึงก็คุณเอกราชอุดมอำนวยฮะนี่เตรียมมาครับ หรือร่างพระราชบัญญัติ การประกอบธุรกิจการเงินหรือ Financial Hub ครับ อีกฉบับครับ ร่างพระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทย ฉบับที่พศครับ ประชาชนมาแล้วครับ นี่คือประโยชน์ของประชาชน แล้วท่านประธานวิปวิสุทธ์บอกผมครับว่าในการหารือกับวิป ได้ตกลงกันแล้วว่าปกติเราประชุมสภาทุกวันพุธ และวันพฤหัสครับ แต่วันนี้เป็นวาระพิเศษพวกเราถึงมาไงฮะ ประธานวิสุทธ์บอกว่าห้ามเจ็บห้ามป่วยห้ามสายห้ามขาด ผมก็มาเนี่ยฮะ จะดีกว่านี้ไหมถ้าจะโหวตนายกเอาวาระ วันพุธหน้า เป็นวาระมาตรฐานถ้าเป็นมวยก็มวยราชดำเนินลุมพินีครับ อย่าเอาวิกอ้อมน้อยหรือเวทีมวยรังสิตครับ เพราะจะกลายเป็นนายกมาในวาระพิเศษครับ เอานายกมาในวาระมาตรฐานครับ และผมเรียนนะฮะ ใครจะโซเชียล อย่างไรก็ตาม ผมในฐานะ TikToker อินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่ง ผมไม่ได้เดือดร้อนแล้วครับ คะแนนที่ผมอยู่เฉยๆเนี่ยผมอยากจะให้สี่เดือนไหลไปครับ และผมจะทำหน้าหล่อๆไปยืนเท่ๆข้างณัฐวุฒิใสเกลือ พรรคเพื่อไทยไม่ขี้เหร่แน่นอนครับแล้วเราจะกลับมา ใครเห็นต่างจากนี้ กล่าวสั้นๆว่าขอให้โชคดีครับ